Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ทะเลที่ว่างเปล่ากลายเป็นแหล่งพระพร ยอห์นบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ หก พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า จงทอดอวนลงทางด้านขวาเรือ แล้วจะได้ปลามาบ้าง เขาจึงทอดอวนลง และได้ปลาจำนวนมาก จนลากอวนขึ้นไม่ไหว สาวกของพระเยซูเป็นชาวประมง ที่มีประสบการณ์ มีทักษะ และมีความขยัน แต่ทั้งคืนกลับจับอะไรไม่ได้เลย ความล้มเหลวของเขาไม่ได้เกิดจากความเกียจค้าน หากเกิดจากการทำงานโดยปราศจากพระสุรเสียงของพระคริสต์ เรามักออกเรือด้วยความสามารถของเราเอง ใช้แหเดิม ใช้วิธีเดิม และหวังผลลัพธ์ใหม่ แต่พระคำประกาศอย่างชัดเจนว่าการทำงานโดยไม่เชื่อฟังพระเจ้า ย่อมจบลงด้วยความว่างเปล่า มือที่ขยัน แต่หัวใจที่ไม่ฟัง ย่อมไม่เกิดผล พระเยซูตรัสว่าจงทิ้งแหไปทางขวาของเรือ คำสั่งนั้นดูธรรมดา ไม่สำคัญ และไร้เหตุผล แต่ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่ง หรือวิธีการ แต่อยู่ที่พระสุรเสียงของพระองค์ เมื่อพระคริสต์ตรัส สิ่งที่ดูธรรมดากลับกลายเป็นสิ่งอัศจรรย์ การเชื่อฟังพระวจนะแม้เพียงก้าวเดียว สามารถเปลี่ยนความว่างเปล่าให้เป็นความอุดมสมบูรณ์ได้ การเชื่อฟังไม่จำเป็นต้องเข้าใจก่อน แต่ต้องไว้วางใจก่อน วันนี้เราต้องกลับใจจากการรับใช้ที่คุ้นเคย แต่ขาดการพึ่งพาพระเจ้า ขาดการอธิษฐานที่จริงจัง และขาดไฟของพระวิญญาณ เราต้องถ่อมใจพอที่จะฟังและเชื่อฟังโดยลงมือทำ แม้คำสั่งนั้นจะขัดสามัญสำนึกของเราก็ตาม หากพระคริสต์ทรงนำ ทะเลที่ว่างเปล่าก็จะกลายเป็นแหล่งพระพร เพราะที่ใดมีการเชื่อฟัง ที่นั่นย่อมมีการอัศจรรย์ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ